ครับก็สวัสดีนะครับ พบกับโจ๊กเกษตรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาพบกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการแนะนำการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ ถังพ่นยาแบตเตอรี่นะครับ เป็นปั๊มพ่นยาสะพายหลังนะครับ ตัวนี้จะมีอาการเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ เราจะมาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนส่งช่างมืออาชีพได้รับทำต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ มันเป็นอะไร ลองเปิดสวิตช์สิ ตอนนี้ก็ยามค่ำคืนนะครับ เปิดไฟก่อนนะ เราต้องตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนให้ช่างมืออาชีพได้ซ่อมต่อไปนะครับ เปิดสวิตช์แล้วเงียบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่ต้องตรวจเช็คนะครับ คือแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คแบตเตอรี่กัน เดี๋ยวผมขอเปิดตูดก่อน ขอเปิดตูดตรงนี้ก่อนนะ ดูจากสภาพการใช้งานนะครับน็อตเป็นสนิมแสดงว่าใช้งานมานานพอสมควรนะครับ ผมสันนิษฐานเบื้องต้นแบตเตอรี่น่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวผมขอต้องดึงแบตเตอรี่ขึ้นมาก่อน อะไรวะ <laughs> อ๋อใส่กันคลอนเหรอ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ทำไมไม่ต่อสายแบตเตอรี่ มาแปลก แสดงว่าลูกค้ามีการตรวจซ่อมเองนะครับ ถังพ่นยาแบตเตอรี่ตัวนี้มีการตรวจเช็คตรวจซ่อมเองนะครับ แล้วมันยังไงผมไปไม่ถูกนะครับ มีการตัดต่อสายมานะ บวกลบ ยังไง ไปไงต่อทีนี้ เดี๋ยวลองเอาบวก ใส่บวกดูสิ ลบใส่ลบสิอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าถังพ่นยาตัวนี้มีการตรวจเช็คตรวจซ่อมมาแล้วนะครับ ก่อนส่งช่างมืออาชีพจริงๆนะครับ จิ้มไปเลยดูสิ ก็ไม่มีเสียงเลยนะเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ละก็ไม่มีเสียงดังเลยนะ เช็คแบตเตอรี่ก่อนนะว่ามีไฟหรือไม่ มาเรามาเช็คแบตเตอรี่กัน มีการตรวจเช็คตรวจซ่อมมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ก่อนถึงมือโจ๊กเกษตรยนต์ แบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ แบตเตอรี่เหลือ0 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาแบตเตอรี่ลูกใหม่มาลองนะครับ ใครมีถังพ่นยาแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับในการใช้งานนะครับ ใช้งาน 1 ครั้งนะครับ 3 ถังต่อวันนะครับ ห้ามเกินจากนี้นะครับ หรือ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ พ่นยาหมด 1 ถัง ครั้งที่ 1 พ่นยาหมด 1 ถัง ครั้งที่ 2 พ่นยาหมด 1 ถัง ครั้งที่ 3 ให้หยุดใช้งานนะครับ แล้วเอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราฝืนไปจนแบตเตอรี่แบบมอเตอร์มันหยุดการทำงานไปเลยน็อกแบบเลยอย่างนั้นนะแบตเตอรี่มันจะเสื่อมไวนะครับ ใช้ถังที่ 4 เมื่อไหร่แบตเตอรี่จะเสื่อมไวนะครับ มีการดัดแปลงมาครับ จริงๆมันต้องเป็นบวกเข้านี่นะ ลบเข้านี่นะ เนี่ยบวกเข้านี่ลบเข้านี่ แล้วแบตเตอรี่จริงๆจะต้องใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ไม่ใช่แบตมันนะ นี่ เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่แบตมันนะ เนี่ยก็จะมีบอกเลยบวกกับลบเห็นไหม แบตเตอรี่ต้องใหญ่กว่านี้นะ แล้วมีการเอา เนี่ย ก็จะมีบอกบวก เห็นไหมครับ อันนี้คือลบ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ต้องใหญ่นะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าคนก่อนหน้านี้เขาใช้แบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วก็เอาอะไรมายัดใส่ก็ไม่รู้นะครับ เอาอะไรมายัดใส่ข้างๆไม่รู้เพื่อให้มันไม่ให้มันคลอนกกขักกกขักนะครับ ความไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาแล้วสายสองเส้นนี้มันยังไงนะครับก็ตัดต่อไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าก็ตัดต่อวงจรอะไรออกนะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวชาร์จหรือเปล่า ตัวชาร์จก็อยู่นี่นะ อันนี้มันจะเป็นสายมอเตอร์ นี่ก็จะเป็นสายมอเตอร์เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอไล่ตรวจสอบอีกทีนะครับ แล้วก็จะเอาแบตลูกใหญ่ๆมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาแบตใหญ่ๆมาลองก่อนนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ที่แท้จริงของมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใหญ่กว่ากันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับรูปทรงต่างกันนะครับ มันก็จะใส่ฟั่มไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟั่มนะครับ แบตลูกนี้มันก็เสียอยู่แล้วนะครับ แต่มันยังพอมีไฟนิดหน่อยแล้วมันก็วูบไปนะครับ ผมจะลองดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ นี่ครับฟั่มไปแบบนี้นะครับ เข้าบวกลบครับ เห็นครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันมีไฟนะครับ แต่ไฟมันอ่อนมาก แค่พอติดครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดับไปแล้วนะครับ ไม่ติดแล้วนะครับ ไม่ติดแล้วนะครับ แบตหมดแล้วนะครับ แบตลูกนี้มันก็เสียด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าต้องหาแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เนี่ยใหญ่แบบเนี้ย ของเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทรงนี้นะครับ ไม่ใช่ทรงนี้นะครับ ถามว่าทรงนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าการใช้งานนั้นจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็สรุปนะครับ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับสะพายหลังตัวนี้นะครับ มีอาการแบตเสียนะครับ หรือใช้งานเกินขีดจำกัดของมันนะครับ การใช้งานนั้นต้องไม่เกิน 2 ชั่วโมงครับ เต็มที่ก็ชั่วโมงครึ่งหรือ 3 ถังพ่นยานี่นะครับ หมด 3 ถังพ่นยาอันนี้ครับ ให้หยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้มันแบบมอเตอร์ไม่หมุนเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แบตจะเสื่อมเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองฟื้นฟูลูกนี้ขึ้นมาดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือไม่นะครับ แต่ส่วนมากจากประสบการณ์ที่ทำนะครับ ไม่เคยจะฟื้นฟูได้เลยสักลูกนะครับ ได้แค่แป๊บๆแล้วมันก็วูบวูบไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก่อนส่งช่างมืออาชีพได้รับซ่อมต่อไปนะครับ ก็โจ๊กเกษตรยนต์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคงต้องแจ้งให้ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่